ออกมาวนออกมาเลย
สาธุสาธุครับวันนี้
มันจะมาสวนกัน
ขอละโอกาสนะครับได้ พี่น้องชาวบ้านหนองไร่นะครับ มาถวายทำบุญ ถวายเก้าอี้ นะครับแล้วก็ขออนุญาต สรงน้ำครูบาอาจารย์นะครับเนื่องในเทศกาลสงกรานต์สรงน้ำพระ การขออโหสิกรรมขอขมาลาโทษ แล้วก็สรงน้ำเพื่อความ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับสาธุสาธุ
วนกันเออมาที่มันจะบ่มันจะมาสวนกัน
เออเตรียมแก้วมาพร้อม มันหมุนเวียนกันไป
เดี๋ยวกันไปมาเขียนน้ำปลาลอกันละ
เออส่งแก้วมา
เขาเขียนใส่บนปลาลอเนี่ย
นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้จัด สรงน้ำครูบาอาจารย์นะครับส่วนมากท่านก็ไม่ได้สรงไม่อนุญาตให้สรง ทีนี้ท่านก็ แผ่เมตตานะครับให้ เออสรงอยู่ห่างๆก็ได้มาหาติดก็ได้ดอกเออ ค่อยไปค่อยๆมาเด้อผู้เฒ่าบ่ค่อยสบาย เออเอา อ่ะอ่ะ ตักทีเดียวก็ให้แล้วไปเลยก็ได้อืมตัก สงแต่ละองค์ อ่าสูงๆยกสูงๆก็ได้มหาต
บ้านน้อยเนาะ
ครับผม
บ้านใหญ่บ่ยังอยู่นะ
<laughs> ว่าละไงนะกันเดี๋ยวดีอาจจะเปียกต้อยอีกเรื่องนึงนะ สาธุสาธุนะครับก็บ้านน้อยๆนะครับ โอกาสดีๆแบบนี้หายากนะครับ หายาก เทศกาลสงกรานต์ได้มาสมมาคารวะสรงน้ำครูบาอาจารย์ นะครับ ก็ โดยทั่วไปก็ไม่ได้ ไม่ได้สงนะครับ ก็มีโอกาสดีนะครับที่ท่านแผ่เมตตาให้ได้อนุญาตให้ไปสรงน้ำ ตรงที่ มือบ้างแต่บางท่านก็มีสงที่เท้าด้วยนะครับแต่วันนี้ท่านนั่ง เรียบร้อยนะครับก็เลยไม่ได้ให้ไม่ได้นั่งที่โต๊ะไม่ได้ส่งเท้า ตรงนี้ก็ดีแล้วครับเป็นบุญกุศลแล้วนะครับสาธุสาธุสาธุ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ พี่น้องๆลูกๆหลานๆเขาบ้านเขา จะมาสรงน้ำครูบาอาจารย์ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ เป็นโอกาสอันดีมากเลย
ต้องบอกตามวงก่อน เอามาเจอสูงหน่อย
ฉันมาจะกินของ
สงสงกรานต์แล้วเด้อสงกรานต์แล้วขอแห้ง เฮ็ดหลุมเสาเด้อ
อืม
หลุม หลุมเสาเฮ็ดไอ้กุฏิรับรองพระเถระ
โอ้ สงกรานต์แล้วจะทำกุฏิกันนะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ
สถาปนาเด้อ
หลังสงกรานต์แล้วนะครับ <laughs> ลูกหลานมาหูบอกบอกเอา
เสาดอก ที่ที่เสา
กุฏิที่เสาที่กันนะ
งาน
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับบอกบุญ หลังสงกรานต์นี้ก็จะ ทำสร้างกุฏิ รับรองพระเถระนะครับเพราะเป็นสำนักใหญ่เป็นวัด ครูบาอาจารย์ระดับท่านเจ้าคณะอำเภอ ก็มีพระเถรานุเถระท่านก็จะมา เยี่ยมเยียน มา มาเยี่ยมเยียนมาสนทนาธรรมนะครับ อยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆนะครับอาจจะที่พักอาจจะไม่เพียงพอ หรือไม่สะดวกนะครับก็จะจัดที่พักให้ท่านอย่างสะดวกเอาน้ำไปพ่อไหมน้ำไปพ่อไหม เออเอายหุ่นก็ได้
มาสรงน้ำผู้จารย์เด้อครับ
ครับผม
มาป้าคนนี้
สาธุสาธุสาธุ
สาธุนำกันเด้อพี่น้อง
อ่า อ่าเรียบร้อยสาธุบัดนี้